สวัสดีครับพบกับป๋ารักติดเกมอีกครั้งนะครับ เนื่องด้วยว่าวันนี้มังกรหยก Frontier เนี่ยมีกิจกรรม เติม ห้าสิบ บาท ได้ชิ้นส่วนตรงฟาง สองชิ้น ถ้าเติม ห้า วัน สิบสาม สิบเจ็ด เนี่ย จะได้ หนึ่ง ตัว ก็ในแง่ของคุ้มค่าเดี๋ยวคุ้มค่าอยู่ เพราะว่าไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลา แล้วก็ ไม่แพงมากนะ คือตรงฟางเนี่ย ต่อให้ดาวเดียวก็ยังเก่งอยู่ฮะ เพราะเป็นจอมยุทธระดับ S อาจจะเล่นยากหน่อยแต่ว่า มันก็โอเคอะ โอเค เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากที่ไปที่ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิกเข้าไปได้ คลิกเข้าไปได้เลย อ่าฮะ แล้วก็ไปที่ผมเล่นที่ อ่า เติมทอง ขึ้นมางี้ครับ ถามว่าดวงอ้าวเราจะเล่นเราจะเติมยังไง ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับผมเล่นเซิร์ฟสาม ล็อกอินด้วย Facebook อ่า จากนั้นก็จิ้มว่าเล่นบน iOS หรือว่าเล่นบน Google Play นะครับ แล้วก็ล็อกอิน ปึ๊บ เขาจะถามว่าจะเติมเงินด้วยอะไร ใช้ True Money อย่างเงี้ยเดี๋ยวเลย ปึ๊บ เนี่ยใช้ True ใช้ True Money ก็เดี๋ยวนะ คือใช้มาตั้งแต่สมัยเล่น Marvel Capcom นะ ชิน กับ ใช่ป่าวะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะอ่ะอ่ะ ก็พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บแล้วก็กรอกโค้ดครับ หกแปดแปดสามเจ็ดเจ็ด ศูนย์หกศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ใส่ security ครับ อ่านโคตรยากเลย วี หนึ่ง พี วี สอง เอ ครับ แล้วก็กดตกลง ปุ๊บ ไม่ผิดเซิร์ฟนะ เอาให้ถูกต้อง เอาใหม่แล้วกันนะฮะ สองเจ็ดห้าหกแปดแปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หกศูนย์ศูนย์สาม ผมว่าผมอ่านไม่ผิดนะดูตัวอย่างตัวเล็กด้วย V แปด สอง T P O R ตกลง สองรอบเลยไม่ มาเอาใหม่ จะมีใครกดยากผมไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้ไม่ผิดละ Y M U Q P C อ่ะ น่าจะเรียบร้อย อ่ะ ตกลง เรียบร้อยไหม โอเค อ่ะ เราเติมแล้ว แล้วยังไงต่อ อ่ะ ลองกดดูสแต็ก กดดูซิจะได้รับไหม อย่าเพิ่ง install ครับ Remind me later เลยฮะ ยังไม่พร้อม install ตอนนี้ แมวมาอย่าเพิ่งเล่น คือแมวที่บ้านเป็นแมวที่ของสามารถพิเศษมากครับคือแบบตะกุยคอมเนี่ย มันไม่กดปุ่มปิดเปิดมันกดปุ่ม reset อย่างเดียวเลย คือเหมือนมันเล็งอ่ะ เออเนี่ยจะจะเล่นคอมหมากด reset เลย แบบ แม่นมากครับคือแบบมีสองปุ่มอ่ะ power reset ปุ่ม reset มันนิดเดียวอ่ะ แมวเขาจัดนี่ให้เลยอ่ะ ลอง reset ปุ๊บ คือปุ่มนิดเดียวมันจัด reset ไม่รู้จะจัด power power เรายังแก้ไขได้ครับแต่ reset คือ reset แล้วจบจบเลยทีเดียว โอเค ได้ไหมเอ่ย อู้ทองพุ่งขึ้นมาแล้วครับได้สองเท่าครั้งแรก แล้ว กิจกรรมอ่ะมาดูสิ เติมเงินทุกวันอ่าได้แล้วครับรับได้เลย เนี่ยครับ ยังไม่กดรับเลยขอไปเช็คไฟล์ก่อน ก็เป็นอันว่าได้จริงนะครับสองชิ้น กดรับได้เลย แล้วก็ทำนี้ให้อีกสี่วันก็จะได้ตรงฟางหนึ่งดาว ก็โอเค ตรงฟางหนึ่งดาวเดี๋ยวไม่มีตรงฟางนะครับก็เป็นอันว่าคลิปนี้จบแค่นี้แหละครับวิธีการเติมตังค์ง่ายๆโดยป๋ารักติดเกมนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิว ฮีโร่ตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยบอกได้นะครับขอเป็นตัวที่มีนะจะรีบรีวิวให้เลย ก็ใส่คอมเมนต์ได้ในท้ายคลิปนี้หรือว่า จะไปคอมเมนต์ไว้ในเพจก็ได้ครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองดูว่ามีตัวนั้นมารีวิวหรือเปล่าวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ